สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ขอให้ท่านที่เข้ามาชมกด3ไลค์3แชร์นะคะแล้วเราไปตะลุยกันรัฐบาลงวดนี้นะคะใครให้ดาวทักส่วนตัวเลยจ้ะนะคะทักส่วนตัวกันเลยสำหรับท่านที่ให้ดาวแต่ก็คือหมายความว่าท่านทำดีเราต้องเผื่อแผ่กันและกันนะคะกด3ไลค์3แชร์เข้ามาเลยนะคะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะโอ้เพลงดังมากนะคะอ่ะเด็ดงวดนี้อาจารย์นะคะอาจารย์ก็ยังยืนยันเลขตัวเดิมสำหรับ วันที่1นะคะ1ตุลานี้ถ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจารย์จะกลับกล้องให้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านอีกหลังกล้องให้ดีไหมหรือไม่ต้องนะคะเราสนแต่เลขของอาจารย์รุ้งค่ะโอ้ยกราบขอบพระคุณค่ะนะคะ คืออาจารย์ให้ก่อนนะเนาะเราก็ต้องประกาศว่าเราให้ก่อนนะถ้าเลขตัวไหนมันเข้า9หางนี่ก็ถือว่าอาจารย์รุ้งให้ก่อนแล้วนะคะ อาจารย์ยังยืนยันเลขตัวเดิมนะคะคือเลข5กับเลข8ค่ะ เลขเด่นงวดวันที่1ตุลาคม 2563 ของอาจารย์รุ้ง88พลังตัวเลขพลังแห่งความร่ำรวยอาจารย์ได้เด่น5กับ8นะครับนะคะเอานะคะโอ้ยเป็นทอมแล้วนะคะ 5กับ8คงเดิมนะคะ อาจารย์ชอบ5กับ8งวดที่แล้วอาจารย์ให้4กับ8แต่ เลขของอาจารย์นะคะบนค่ะนะคะ วิ่งบนนะคะอาจารย์บอกแล้วนะอาจารย์อธิบายหมดแล้วเพราะอาจารย์ทำไมอาจารย์ถึง รู้ว่ามาต้องมาบนเพราะอาจารย์เน้นเลข3ตัวบนอาจารย์จับ3ตัวบนและก็อาจารย์จับ สถิติของอาจารย์รุ้ง ส่วนใหญ่มาบนนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงกล้าจะพูดว่าเลขที่อาจารย์รุ้งให้เนี่ยวิ่งบนถ้าเราวิ่งบนสองขายังไงเราก็ได้มันต้องวิ่งล่างนะคะวิ่งบนสองขายังไงเราก็รวย คือจะบอกเลยว่าท่านมาสองขายิ่งรวยมาขาเดียวก็ยังเหลือกำไรเพราะบนมันมาได้4 3ต่อแต่3ต่อไงก็ได้กำไรอ่ะนะคะเลขวิ่งบนอาจารย์เน้นเลข3ตัวนะคะมาเลยค่ะ3ไลค์3แชร์3ไลค์3แชร์นะคะเข้ามา ดูกันว่าเข้ามาชมกันว่าเลขจะโดนใจไหมสำหรับรัฐบาลงวดนี้นะคะที่อาจารย์รุ้งคิดตามสูตรได้นะคะส่วนอาจารย์รุ้งเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าใช้อะไรนะยานเยอะนะคะอาจารย์ใช้สูตรอย่างเดียวอาจารย์ใช้สถิติอย่างเดียวคืออาจารย์เน้นในเรื่องของสถิติกับตัวเลขกับสูตรนะคะถ้ามันชนกันเราก็ออกมาตัวเลขได้นะคะอ่ะกด3ไลค์3แชร์เข้ามาเลยค่ะนะคะอ่ะ อ๋อชอบตัวบินอาจารย์วันนั้นค่ะนะคะตัวบินสวยนะคะอ่ะกดมาเลยนะคะวันพุธสาธุสาธุครับโอเคจ้านะคะอ่ะ อาจารย์ให้เด่น5กับ8นะคะสำหรับ รัฐบาลงวดนี้งวดวันที่1ตุลานะคะนี่อาจารย์ให้แล้วนะคะ1ตุลาเลขอาจกลับหัวนะคะเลขอาจจะกลับหัวแต่อาจารย์ก็จะบอกเลยว่า capture แล้วก็ดูปากอาจารย์นะคะเราฟังปากอาจารย์เป็นหลักถ้าใครมีจิตเมตตาปักหมุดให้เพื่อนๆนะคะ ขออาจารย์เด่น5กับ8เน้น
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่องสมาคมดูหวย
นะคะขออาจารย์รุ้ง88พลังตัวเลขพลังแห่งความร่ำรวยของเราเน้นบนนะคะกดแชร์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเลยนะคะเน้นบนเป็นหลักนะคะเลขอาจารย์ส่วนใหญ่มาบนค่ะอ่ะ คือใครจะชมหรือไม่ชมเราไม่ว่าแต่อาจารย์ให้แล้วอาจารย์ก็ได้อยู่แล้วเพราะอาจารย์รัฐบาลอาจารย์ก็แม่นอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันเราเลขของเราเราก็ชัวร์นะคะเราไม่ได้ให้มั่วๆแล้วหวังให้มันถูกแต่มันเกิดจากสติปัญญาของอาจารย์รุ้งและทีมงานที่ช่วยกันกลั่นกรองออกมาแล้วได้เลขที่สวยที่สุดนะคะให้ทุกคนได้มีโอกาสมีโชคมีลาภสำหรับรัฐบาลงวดที่จะถึงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เจาะ3ตัวให้นะคะแต่อาจารย์ไม่ได้เจาะเน้นนะและไม่ได้เจาะ3ตัวยังไม่ได้เจาะแต่เจาะ2ตัวให้ก่อนนะคะสำหรับเลขรัฐบาลงวดนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เขียนก่อนมาเลยนะคะ เด่น5กับ8นะคะนี่อาจารย์เขียนไว้ให้แล้วนะคะ เด่น5กับ8นะคะ1ตุลาเด่น5กับ8และเดี๋ยวอาจารย์เจาะให้เลยนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ใจดีค่ะเจาะให้เลยนะคะ มั่นใจว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะเกินล้านด้วยนะ แต่อันนี้อาจารย์เอามาให้ล่วงหน้าเพราะว่า บางท่านไม่เล่นหุ้นนะคะแต่อาจารย์เล่นหุ้นอยู่แล้วอาจารย์ก็ไม่รอค่ะอาจารย์เล่น20-15 นาทีออกก็โอเคประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะ แต่อาจารย์ไม่เล่นทั้งวันนะอาจารย์ดูลักษณะเลขดูตัวทางเลขแล้วอาจารย์ถึงจะเล่นนะคะแล้วทำให้เรามีโชคมีลาภถูกตองถูกอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะนี่สำหรับหมวด5รัฐบาลงวดนี้นะคะอาจารย์รุ้งเจาะให้50 51 53 10 07นะคะคือมีเลขวินเข้ามาด้วยนะคะ มีเลขวินหมายความว่าเลขเด่นของอาจารย์ที่อาจารย์วินไว้ให้ว่ามันจะมาตัวไหนนะคะ ยินดีค่ะกราบขอบพระคุณค่ะนะคะใช่เลยค่ะแฟนเกิดวันพฤหัสโอ้กราบขอบพระคุณค่ะดูดวงแม่นมากนะคะก็ต้องคืออาจารย์ก็ดูตามแรงที่เรามีนะคะอ่ะต่อไปเจาะเลยค่ะ อาจารย์เจาะให้เลยนะไม่เสียเวลาค่ะไม่ต้องรอค่ะ นี่ สำหรับหมวด8นะคะหมวด8ค่ะนะคะอาจารย์เจาะให้เลยแต่เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่เน้นให้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเน้นกัน8ของอาจารย์ชอบ85 82 86 89 12นะคะสำหรับรัฐบาลงวดนี้ของอาจารย์รุ้ง88พลังตัวเลขพลังแห่งความร่ำรวยนะคะอาจารย์ให้นะคะ50 51 53 10 07 85 82 86 89 12เลข10หางนะคะแต่ อาจารย์มีเน้นให้บ่าย2นะคะอาจารย์มั่นใจเดี๋ยวอาจารย์เน้นให้นะคะ แล้วเรามารวยๆกันถ้าใครบอกว่าอุ๊ยเลขหลายหางไม่ต้องตามไม่ต้องตามค่ะเพราะว่าไปตามเลขไม่กี่หางก็ได้แล้วแต่คนนะคะเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่กันอีกทีนึงแต่ของอาจารย์จากเลขพันตัวร้อยตัวอาจารย์ก็กระชับพื้นที่ให้แล้วว่าเหลือเพียงแค่เลข9หาง10หางเท่านั้นและมีเน้นพิเศษให้นะคะอ่ะโอเคค่ะวันนี้อาจารย์ทั้งดูดวงและก็ทั้ง เปิดตัวเลขให้นะคะก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะจงมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาจริงค่ะพอดีเลยดูดวงแม่นมากอาจารย์เป็นคนที่ดูดวงแม่นมากนะแล้วก็ให้เลขแม่นเหมือนกันนะคะอยากรวยอยากรวยอยากสวยอยากมีเงินอยากมีทองทักเข้ามาฟรีๆนะคะอ่ะวันนี้อาจารย์รุ้ง88พลังตัวเลขพลังแห่งความร่ำรวยพร้อมทีมงานก็ขออวยพรเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธชินราชหลวงพ่อโสธรพระแก้วมรกตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรุ่งโรจนฤทธิ์นะคะคุณย่าโมขอให้ลูกหลานทุกท่านองค์สายปู่พญานาคให้ทุกท่านจงเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีให้อะไรที่ติดขัดก็ขอให้ไหลลื่นอะไรที่มีปัญหาก็ขอให้ก้าวข้ามไปได้อะไรที่ทำไม่สำเร็จก็ขอให้ได้รับความสำเร็จอะไรที่มีปัญหาก็ขอให้ไม่มีปัญหานะคะวันนี้ขอทุกท่านรวยรวยรวยสวัสดีค่ะ บ๊ายบายฝันดีนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไลฟ์สด ฮานอยลาวสวัสดีค่ะ